สวัสดีทุกคนนะ แล้วเราก็มาอยู่กับรายการ Shock masterTV กับผม Shock masterTV เบสนะฮะ และและและคุณคอสก็อยู่ด้วยนะ สวัสดีครับ
สวัสดี
<laughs> หลังจากที่เราไม่ได้อิฟอะไออัพคลิปกันไปนานนะ
เอาลิ้นพันลิ้นพัน
เนาะกากกันไปเลยทีเดียว แล้วก็ไม่มีอะไรทำจริงๆครับ เหมือนเดิมครับ เล่น PointBlank ดีกว่าเซิร์ฟอะไรนะ
สี่
และ
Channel สามหก
และเราก็มีแขกรับเชิญนะ น้องตั๊บนะฮะ อยู่ไหม
ไม่อยู่
ไปไหน
อ่า ไปแฟบรอนะ
<laughs> เชี่ย
ทุย
นะครับ ห้องอะไร
กลับมาแล้วครับ
โอเค
สิบสามป่ะ
เรามีแขกรับเชิญนะน้องตั๊บนะฮะ
เออห้องสิบสาม
ครับผม
<laughs> ห้องอะไรนะ
สวัสดีครับ
สิบสาม
สิบสามครับ
สิบสาม สิบสาม เข้ามาแล้ว
อยู่อยู่โจรหรือตำรวจ
เชิญครับ
ตำรวจดีกว่า
เชิญคนเล่นครับ
โอเค อยู่ตำรวจใช่ไหม เดี๋ยวไปซื้อตัวละครหญิงก่อน ลงทุนหน่อย
ต้องเป็นผู้หญิง
ใช่
ผม ผมเป็นผู้หญิงอยู่แล้วนะครับ
เหมือนกัน แต่ละครผู้หญิงเหลือหกวันไงใช้ปืนอะไรดี
ผมผู้หญิงเหลือสามวันนะครับ
<laughs> กำ
ผมไม่ไหวแล้วครับ สไนเดียวา
แล้วผู้หญิงตัวโจรเหลือเจ็ดวัน
โอ้เอ๊ะตะกี้ว่าจะ
แล้ว แล้วก็มีแท้งสามวันกับสติงสามวัน
ดูเลยนะ
เชิญคนเล่นครับ
ครับ
เชิญรัวเลยครับ
สองหมื่นอีกนิดเดียว
ผมเชิญในกล้องเข้ามาด้วย
อ่า เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะอยู่ในร้านค้าเหรอ
มีคน แล้ว
ตะกี้นึก
ครับ
อะไรได้วะ อ๋อ ไม่ใช่ร้านค้าดิกระเป๋า <laughs> สัมภาระนะฮะไอเทม
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมานะครับ
อ่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลย PointBlank พูดถึงเรื่องอัพคลิป นานเลยเนาะ
นานนานขนาดไหนล่ะ
ไม่รู้ดิ นานมาก
เดือนหนึ่งถึงไหม
น่าจะถึงนะ
กลับมาแล้วครับ
โอเค
ครับผม
ครับ
ไม่ไม่มีใครเข้ามาเลยวะ
วันนี้ วันนี้พ่อให้เล่นนะครับ
เชิญดิ เชิญดิ
วันนี้ พ่อผมให้เล่นนะครับ
ให้เล่นเหรอ
ครับผม
เจ๋งเว้ย
โอ้เฮ้ยทำไมไอคนที่อยู่ในล็อบบี้แม่งยศทำไมโหดกันยังเลยล่ะ
ก็
ถูกกับ
นั่นที
ดึงดึงมาเหอะ
ดึงดึงมาให้หมด
อ่าสองเพชรมาแล้วไอ้เหี้ย
มาแล้วครับ
โอชิชิ อุ้ย กดเลยไหม
เดี๋ยวแป๊บมันก็ต้องเหลือพี่ดิ เชิญนอนเชิญนอน
เชิญมาเรื่อยๆเชิญมาเรื่อยๆเชิญกระหน่ำครับ
ตอนนี้ เชิญกระหน่ำเลยครับ <laughs> อากำออก
เอาออกทั้งนั้น ตายแล้วไง
เกิดเป็นคนลำบากลำบน
อย่าไปโหได้ ให้โลกนี้เป็นสีชมพู
มาแล้วมาแล้วอ้าว ออกหนึ่งคน
มาแล้วออกแม่งมาทำ
มาแล้วมาแล้ว
อะไร
อุ้ยอุ้ย
มาแล้ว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 
แล้วมาแล้วแล้วอุ้ย
ทำแล้วกดโอ้
อย่าอย่ากดอย่า
มาแล้วมาแล้วอีกคนอีกคนอีกคน
อย่ากด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
เฮ้ย จะโดนไล่
อีกคนหนึ่ง
แล้ว
อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
อีกคนนึงอีกคนนึง
คนอีกคนอีกคน อีกคนหนึ่ง
โอ้โห
อีกคน
มาแล้วมาแล้วคนเดียวคนเดียว
เออเยี่ยม
กด
เลดี้ไอสัตว์
โอ
กด
เลดี้ให้หมดเลยเฮียอ้าว
้
กดเลย
เยี่ยม
เออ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 
มาสามสอง
แต่ละคนใช้ปืนอะไรเนี่ย
ผมใช้ลูกซองควงครับ
แล้ว
ขออยู่แนวหลังนะฮะเลสไนผม
คอสล่ะ
ผมลูกซองควงเนี่ย
หลังครับ
มาดูครับ คุณ เจไดครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมมาเจอเลยโอ้โหหลัง
เอ้าพี่ได้อยู่คนละทีมกับน้องอ่ะ
ตายไอ้สัตว์
อ้าว
คุณคอสผมได้อยู่คนละทีมกับคุณ
แล้วใครที่ยิงกูตายตะกี้ครับ
ไม่รู้กำลังออก
อู้ อุ้ย
อยากจะเป็น
อุ้ยใครยิงใครยิงเจ็บพีดเลยอะพีดเลยอะ
ไอ ยศเพชรนะครับ
อุ้ยตายอีกแล้ว
อุ้ยเดเจ
ว้า
เดี๋ยวผมเล่นสไนป์มั่งนะครับ
อ่า
งานนี้ต้องเจ็บกันนะครับ
อยู่
ผม
แบบว่าได้อยู่คนละทีมกันเลยน่าเสียดายมาก
คนละทีมกันนี่แม่งน่าเสียดาย
สวัสดีครับยังไงครับ อุ้ยอุ้ยเจ็บครับ
แม่งมีแต่คนเก่งด้วยนะ
โอ้โหมีแต่ มีแต่มาไม่ไม่ไรละใช้คลิกอะ
โอ้โหใช้ปืนเลยนะ
ออก คลิกครับ
โอ้โห
เตะนะครับคลิกแปลว่าเตะนะ
ตายแน่
คลิกแปลว่าเตะ
อุ้ยแม่งไม่ตายว่ะยิงไปเต็มเต็มเลยอะ
คุณใช้
ทำไมอะอุ้ยอุ้ยอะไรอะไรสะกิดอะไรสะกิด
คุณใช้สไนป์ อะไรสะกิดวะ อุ้ยคุณดีเจครับอย่าสะกิดมากครับผมเจ็บครับ
โอ้ยอู้
สะกิดมากใช่ไหมสะกิดมากใช่ไหม
อุ้ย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 จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วเออ
จะโดนชะตากรรม
เออ เราจะใช้ดากอนอฟต่อไปเรื่อยๆเก็บตังค์ไปเรื่อยๆ
บอกแล้วครับ อุ้ยใครปาเบิดอะไรมา
เปลี่ยนดีกว่า ใช้ปืนที่เราไม่ถนัดบ้าง
ผมใช้เออคลิกกับ มีดแดงนะครับ
โอ้โหโอ้โหใครยิงเออ
มันเปื้อนเลือดไดโนเสาร์
อื้อหือ
ไม่ผมไม่รู้นะครับมันเปื้อนอะไร
อุ้ยโอ้โห โอ้โหจุ้งจุ้ง
จุ้งเลยจุ้ง
โอ้โห
เออ
ไม่เอาแล้วครับผมใช้อักดีกว่าครับอักอัก อักอัก
แบบว่าไม่ได้เล่นนานนะฮะ
ใช้สไนไม่ไม่รุ่งอยู่ยังไงก็ไม่เก่งว่ะเล่นตายยังไงแม่งก็ไม่เก่งไงสนงสไนเนี่ย
อัก อ่าผมว่าอัก
แต่กูชอบมันนะฮะ
ถนัด อุ้ยมีคนขึ้นแล้ว
โอ้ กำ
บ๊ายบายครับเจครับ
ตายเลยครับ
มีคนกำลัง ลงไปที่กำลังเดินไปที่ฐานเรานะครับ แล้วผมก็โดนยิงกระหน่ำเลยครับ คุณ
ไปสิครับคุณ
บอสครับ
เอเค เออ
เสร็จกู
ผมช่วยนะครับเมื่อกี้ผมยิงช่วยฮะ นี่ครับ double kill นะครับ
นี่ครับ
จะฆ่าตัวตายดีไหมเนี่ย
ระวัง อย่าครับ ชีวิตมันสำคัญกว่าที่คิดนะครับ ตายไป
ฆ่าได้แค่หนึ่งตัว
ตายไปพ่อแม่จะคิดยังไงนะ
อุ้ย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 
คุณคิดด้วยนะคุณตายไปพ่อแม่คุณจะคิดยังไง
<laughs> เออ ไม่ไหว
ฆ่าตัวตายที่เล่นเกมไม่แพ้แพ้เขานะนี่ double kill ไป
เก่ง เก่งมาก พ่อแม่ภูมิใจครับ
<laughs>
รู้สึกว่าตำรวจลุง
อู้ตกตึกตาย
เฮ้ยมันไม่รักษาชีวิตตัวเองเลยครับ
กำ
ตาย
พอดีผมกระโดดครับพอกระโดดแล้วมันแบบลื่นครับใครทานเนยตรงนั้นก็ไม่รู้ครับ
อ๋อ
กำลังกระโดดแล้วก็ลื่นตกไปเลยครับอุ๊ยจะตกอีกแล้วครับ
ทีนี้เรากลายเป็นไก่ครับ
อย่าอุ้ย ครับผม ไปครับ
อุ้ยโอ้ดาวอืมอืมมาดีเจ
ดีเจอยู่ไหนครับ
ดีเจยิงเยอะเนี่ย โอ้โหดีเจคุณ
อยู่ไหนวะ
จุ้งเลยนะครับคุณดีเจทำงี้ไม่ดีนะ
ตาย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 จุ้ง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 
อุ้ย ตายครับ อุ้ยตายของจริงครับ ใช้สไนดีปะสไนหน้าไม้หรือว่าสไนแบ็กดี
โอ้โห สไนแบ็ก กี่วันอ่ะน้องน้องเหลือกี่วัน
ยังเหลือ ยี่สิบวัน
โอ้โห
ผมซื้อมาสามสิบวันสองรอบ อู้
โหดจัด เติมแบบโคตรเมพ เติมแบบดิจิตอล
เมฆขลาลงไฟครับ ผมใช้มีดยิงดีกว่าครับ ด่านนี้มันต้องมีดยิงกันหน่อยครับ มาอยากอยากอยู่ข้างบนใช่ไหมเดี๋ยวผมจัดให้ครับ มันตายแล้วเหรอไปคลิกอะ
เฮ้ยเฮียใครใครมาเนี่ยหนีก่อนครับสู้ไม่ได้ครับทนายครับ
ผมมีมีดยิงครับ
ตายตายตายเอือเต็มหัวครับ อือหือ สุดยอดครับ
มีคนอยู่ฐานเรานะครับผมกลัวครับ
เป็นปืนมั่งเลย
ผมกลัวว่าผมจะโดนยิงครับ อย่าไปโหนะ
เออ
กี้กูรู้สึกว่ากูยิงดีเจเนโกะไม่ตายว่ะ
โอ้โห
ผมก็ยิงซ้ำครับ
ใช่
อุ้ยนั่นไงผมมัน
ชิง
คุณน่าจะฟันก่อนผมโดนนะครับ
พี่มัน
ผมโดนนัดเดียวจากมัน
เนตมันเทพเกินไปครับ
ผมโดนนัดเดียวครับ
โอ้ยทิ้งปืนทำไมเนี่ย โอ้
เอาระเบิดมาไอ้ชิบหาย
ใครวะ
อุ้ยอุ้ยยิงไม่โดนอ้าวตายอุ้ยอุ้ยจะตายแล้วหนีก่อนตาย
โอ้ยแล้ว
ใครเอครับอยากรู้ครับ
เอาแบบทำไมทำไมฆ่าน้อยเองเลยว่ากูให้
เฮ้ยไม่ตายเว้ยโอ้โหขอยิงก่อนไหม
โอ้เออ
ไม่ได้แล้วชนะแบ็กแกชันชยาชนะแก
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
มาแล้วครับของจริงเปิดตัวนะ
เฮ้ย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 
เออ
โอเค
อุ้ยยิงไม่โดน
เซ็งเลยว่ะ
โอ้เมื่อกี้ถ้าไม่แหลกนะผมคงจะยิงโดนแล้วแหละ
ญาติญาติเป็นอาเบะไงวะเนี่ยมันแม่งมาหลอยตูกู
ครับ ไปครับพี่คอสครับไปแล้วครับ คุณไม่ไปผมไปก่อนนะ ผมถือมีด
ลงล่าง
อ่าคุณลงล่าง ตายแล้วผมอยู่ข้างบนคนเดียว
ตัวตัวเฮียตัวหนึ่งแม่งอยู่ฐานด้วยอีเหี้ย
ไข่ครับน่ะ
มันจะมาฐานเราสองตัว
ครับผม
ซึ่งไม่ไม่กล้าเจอหน้า
เห็นแล้วครับผมเห็นคนหนึ่งครับ อุ้ยดีเจครับ มาคุณดีเจจะใช้แบบนั้นใช่ไหมครับ
เอื้อ
นี่ครับสไนครับระยะประชิด
ระยะประชิดครับสไนดีที่สุดนะครับระยะประชิดครับ
<laughs> ครับ <laughs>
สไนไม่ดีนะครับระยะไกลนะครับสไนไม่ดี ต้องระยะประชิด
โดนยิงแบบจุ้งเลยอะ
จุงครับ เออกระโดดอุ้ยเป็นนักกระโดดแล้วก็โดดเลยไปครับ เมื่อกี้ผมกระโดดถึงแล้วแต่ผมกระโดดอีกรอบนึง
เอื้อ
ตกเลย
ไม่ไหวลองใช้สไนนี่บ้างดีกว่า
คุณครอสครับ รอก่อนครับ
<laughs> เสร็จกู <laughs> สไนจอตูด
<laughs>
เอ่อระวังครับคนหนึ่งกำลังขึ้นไปครับ ถ้าคุณอยู่ข้างบนนะ มันจะขึ้นมาทางเนี้ยผมเห็นมันอยู่ คุณดูไว้นะ
อุ้ย
ไม่ได้บ่ายนะมันอยู่ไหนครับนั่นครับผมยิงให้แล้วครับ
เฮช
มีดยิงครับเกียรติขั้นเทพ ได้อันดับหนึ่งของโลกครับ
ตายเลย
อย่าอุ้ยอย่าอย่ายิง
ใครโปครับ
มีคนโปร
มีด้วยเหรอ
โหแต่ผมไม่รู้นะใครโปร ผมไม่ได้กาขนาดนั้น
อุ้ยอุ้ยจุ้งจุ้งโอ้โหเนโกะเนโกะจุ้ง
ผมแม่นสไนแบบนัด
ใคร ครับ แป๊บหนึ่ง
นัดเดียวต้องเปลี่ยนนัดเดียวต้องเปลี่ยนอ่ะ อุ้ยอุ้ย
ไอกาลิน่าทอกนะครับ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
หนึ่งนะ
อุ้ย
ฮัลโหลครับคุณก้อง
จุ้งจุ้ง จุ้ง
ฮัลโหลครับคุณก้อง
ตายแล้วด้วย
อุ้ย
เอาครับ
อะไรเนี่ยอุ้ยหลายรอบแล้วเนี่ย
ออนออนสกายสิครับออนสกายครับ
อุ้ย อุ้ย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 
ให้ออนถ้าออนคุณได้แคสเกมนะ
มันเป็นอาเบะเหรอวะมันมันเอาแต่เข้าด้านหลังอะทีมคุณอะ
ก็ทีมคุณก็เหมือนกันเลยครับ
แสดงว่ามันเป็นญาติ
กลับแล้วครับ
เป็นญาติกันแล้ว แล้วมันแค้นกัน
ผมตายได้ไงครับ
เอา เหี้ยคนเดิมเลยเนี่ยโอ้ ไม่น่าไป อยู่ที่เดิมที่มันยิงเลย
มันอยู่ ผมไม่ไล่ไม่ได้ครับผมต้องใช้ลูกซองควงครับ ไม่ไหวจริงครับระวังข้างล่างเลยครับ มีคนสไนนะเอ้ยมีคนโปรนะ มันอยู่นี่ครับมันกำลังขึ้นไปครับระวัง
โอ้โห
อือ
โอ้โหคิดอืม
อือ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จุ้งอีกแล้วจุ้งอีกแล้ว
ช่วยแล้ว ช่วยแล้ว
ลอง
ลูกซองครับ
ลองลองใช้นี่ต่อ
ทำไมมันต้องมาแบบ
เฮ้ยเจอแล้ว
สู้ระยะประชิดกับคนที่ใช้สไนด้วยอะฮะ
ผมเจอแล้วครับ
แม่งสู้ไม่ได้หรอกนะอุ้ยเนโกะเนโกะ เนโกะ
อุ้ยอุ้ย
ดีนะมีเพื่อนคุณมาช่วยนะ
<laughs> แต่ก็ไม่ทันครับตายแล้วครับ
ไม่รู้ ผมผมทำอะไรไม่เป็นนะครับผมรู้สึกเดี๋ยวนี้อ่อนแล้วนะครับ
เหมือนกันครับ
ดู ค่าหกตายสิบสี่นะครับ
พี่ก็เหมือนน้องเลยครับอุ้ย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 
ทำไมพวกคุณอยู่ข้างล่างครับทิ้งผมโดดเดี่ยวอยู่ข้างบนเป็นไก่ซะงั้น อู้ผมเห็นคนแล้วครับ ดีเจครับ ช้าๆครับ
ครับสไนแบ็ก
ตกตึกแล้วครับ
เอื้อเอื้อ
เพื่อ
แล้วก็
เฮดช็อต
คิด
อุ้ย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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรคิดใครเนี่ยอ้าวคิดใครเนี่ย
อะไรครับสัญญาณ
โอ้โห
จากใครครับสัญญาณ
บ้านใครครับ
อู้ตาย
อุ้ย
อืมไม่ทราบว่าฟาเธอร์มา ฮัลโหล
สัญญาณจากคุณคลอสนั่นเองครับ
ไม่ไม่
ครับผม อ๋อแมวใครฆ่ากันครับแมวผมนะครับฆ่ากันครับ
อ่า
แมวผมมันโกรธแค้นใครไม่รู้
โอเคโอเค
อุ้ย
เล่นกันไปก่อนเลยคุยโทรศัพท์อยู่
ครับผม
โอเคจบละ
จบแพ้เลย
จบ เราจะต่ออีกรอบหนึ่งไหม
เอาเลยครับ เข้ามาครับ
เตะเตะอีกคนหนึ่ง
เอาตังค์หมดชิบหายเอาโอเคเล่นต่อ
เล่นต่ออีกตาหนึ่งนะฮะ
เตะได้เออน่าเตะได้ละอุ้ย
เอากำ <laughs> ปิดห้อง
ครับ ครับผม
เล่นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเล่นต่ออีกตานะฮะ
ครับผม เอาหายไปไหนแล้วครับผมเตะนะครับ เตะออกจากห้องแล้วครับ
วันนี้ไม่ใส่ไอคลิปนี้ไม่ใส่ intro ดีกว่า
ไม่ต้องใส่หรอก
ครับผม